สวัสดีครับวิลลี่ครับวันนี้เรามาพบกับชุดสะท้านโควิดในรถ Subaru Forester ครับกับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Focal ในรุ่น หนึ่งหกห้า เอ เอส ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากฝรั่งเศสครับคู่หน้าครับและคู่หลังครับลำโพง Focal ในรุ่น หนึ่งหกห้า เอ ซี ครับลำโพงสองทางติดตั้งเข้าช่องเดิมครับ มาพร้อมกับซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ของ Harmotech ครับ ซับใหญ่ขนาด สิบ นิ้วครับ ซับให้พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว ครับและลำโพง Focal หนึ่งหกห้า เอ เอส ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เสียงกลางเป็นกรวยถักเทสลาอย่างดีครับลำโพงเป็นเฟสปลั๊กแท้ครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับเนี่ยครับแข็งแรงแน่นหนาครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับแม่เหล็กเล็กนิดเดียวครับโครงสร้างพลาสติกธรรมดาครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตรงนี้ก็ตำแหน่งติดซับหลุมยางอะไหล่ของ Harmotech ครับซับใหญ่ขนาด สิบ นิ้วครับติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ มาพร้อมกับ damp ในหลุมครับ damp Mercury Gold ครับช่วยเพิ่มพลังเบสครับ เวลาปิดกลับไปก็ได้งานสภาพเดิมๆครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุดสะท้านโควิดในรถ Subaru Forester คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ
Heaven,
โอ้โห ใสกังวานครับ
I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak,
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Focal ครับ ในรุ่น หนึ่งหกห้า เอ เอส ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ
The happiness I see
มิติเสียงเปิดกว้างครับ
when we're out together, dancing cheek to cheek.
หวานกลมกล่อมครับ
Heaven, I'm in heaven,
โอ้โห ชัดจริงๆครับ
and the cares that hung around me through the week
เบสนุ่มลอยครับ
seem to vanish like
ซับซ้อนในหลุมยางอะไหล่ของ Harmotech ครับ
gambler's lucky streak.
ซับใหญ่ขนาด สิบ นิ้วครับ
When we're out together, dancing cheek to cheek.
ใช้กับ front เดิมโรงงานครับ
Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but It doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek.
สวยงาม ครับคันนี้ครับ
Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek.
สุดๆไปเลยครับ
Dance with me, I want my arms about you, the charm about you will care.
ครับมาฟังกันอีกสักเพลงครับ เน้นรายละเอียดกันบ้างครับ โอ้โห ใสประกายครับ สุดยอดลำโพงใสของ Focal ครับ ลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากฝรั่งเศสครับ เครื่องเคาะชัดเจนครับ โอ้โหครบทุกรายละเอียดครับชุดนี้ครับ ที่สุดของคุณภาพเสียงครับชุดนี้ครับชุดสถานโควิดครับ ในรถ Subaru Forester คันนี้ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็เสร็จแล้วครับ Focal ครับ ของพี่วิลลี่ครับ เมื่อกี้ลองแล้ว เสียงเพราะมากเสียงใสมาก ใครที่สนใจติดต่อพี่วิลลี่ได้เลยครับผม